สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูกับข้าวนะคะ เป็นแกงบักหมี่จ้ะพี่น้องจ้า แกงบักหมี่หรือว่าแกงบะหนุนนะคะ ทางภาคเหนือเพิ่นเอิ้นว่าแกงบักหนุนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อันดับแรกเราก็ตำพริกแกงก่อนนะจ้า พริก กระเทียม หอม ตะไคร้ ตามปกตินี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า นี่ ทางอีสานอาจสิบอกว่าบ่เคยกินแกงบักหมี่ มีแต่ซุปบักหมี่นี่แหละค่ะ อันดับแรกเราก็ต้มบักหมี่ คือจั่งเฮาสิทุบนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ต้มไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็เอาหมู เอาเครื่องใส่ คั่วเอาพริกใส่ทีหลังเลยจ้ะ เฮาผู้ใดมักคั่วพริกก่อนเพิ่นก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ นี่ครูอ้อมต้มไว้โดนเติบแล้วเด้ พอบักหมี่มันเปื่อยแล้ว ครูอ้อมก็ บักหมี่กับหมูเปื่อยเรียบร้อยแล้ว ครูอ้อมก็ตำพริกแกงใส่เข้าไปจ้ะพี่น้องจ้า มันสิใส่บักเขือเคียนำเลยจ้ะ หรือว่ามะเขือส้ม นั่นแหละ มะเขือส้มใส่ลงไปนำ มันสิต้องมีรสเปรี้ยวหอมๆ จักหน่อยแหละค่ะพี่น้องจ้า อ้าว เดือดไปเดือดไป เดือดปุดๆ หรือยัง เดือดปุดๆ หรือยัง กำลังเดือดปุดๆ นั่น รออีกเวลาอีกนิดนึงค่ะ เดือดปุดๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า แกงบักหมี่หรือแกงบะหนุนนะคะ ทางภาคเหนือเขาจะนิยมกินกันเลยนะจ๊ะ เดือดแล้ว ครูอ้อมก็ใส่หมูสามชั้น ใส่ซี่โครงนะคะ ใส่กระดูกหมูไป นี่ เดือดแล้วเราพริกแกงลงไป นี่ ผักที่สำคัญที่สุดในการใส่แกงบะหนุนก็จะต้องมีผักขาหรือผักละนะจ๊ะ แล้วก็ผักอีเลิศของเฮา นางเลิศของเรานี่แหละพี่น้อง ว้าย ใส่ลงไปแล้วจ้ะ หอมห่วยๆ ขึ้นมาแล้ว เริ่มมีกลิ่นหอมโชยๆ ขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อจ้า ผู้ใดบ่เคยกินก็ต้องลองทำดูนะจ้า นี่ ว้าว ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย ใบที่ต้องใส่ก็คือใบนางเลิศนะคะ ใบอีเลิศของเรานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ใส่เข้าไป ยั่วๆ เข้าไปเลยจ้า หลังจากนั้นก็คนๆๆๆ คนอีกนิดหนึ่ง แตะๆๆๆ ต้องไป อันนี้ค่ะ หน้าตามันก็สิเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า อะไร เอา คือหยิบมาผิดอัน อ้าว หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆ หน่อย เฮาก็ใส่มะขามแหน่จักหน่อย อย่าใส่หลาย มันสิเป็น สิบอกรสชาติจั่งใดล่ะ คนทางภาคอีสานเพิ่นอาจสิบอกว่าบ่เคยกินนะ ครูอ้อมไปสัมผัสนำเพิ่นว่าบ่เคยกินนะคะ หน้าตามันก็จะออกเป็นแบบนี้แหละค่ะ มันก็แซ่บได้ค่ะพี่น้อง ใส่ซี่โครงหมูไปนำ ใส่กระดูกหมูไปนำนั่นแหละค่ะพี่น้องจ้า ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากกดหัวใจให้กันเด้อจ้า เดี๋ยวรอบหน้าจะหาคลิปเมนูดีๆ เมนูบ้านๆ ของเฮามาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมกดหัวใจให้กันเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า